ส้มตำ หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ข้าวเหนียวปิ้ง ไข่เจียว ผักของเรา ข้าวเหนียว ฟึบ ปัด กินข้าวกันเด้อพี่น้องบัดนี้ สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ กินข้าวสวย กินข้าวแล้วฮะสิไปเฮ็ดหมกหน่อไม้ต่อเนาะ มาเด้อเอ้ย แช่ไว้ก่อนก็ได้มั้ง ข้าวเหนียวเออ ข้าวเหนียวปิ้งพี่น้อง ข้าวเหนียวปิ้ง เอื้อยเพิ่นเฮ็ดหมกบักง่ายนะ ไข่เจียว ไข่เจียวกับข้าวเหนียวปิ้ง ผักกับชะอมชะถั่วพูมะเขือ ของมัก ตำมะฮุ่งพี่น้อง ถาดใหญ่ๆ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกัน จิ้นข้าวจิ้นข้าว ข้างบนเป็นผักพี่น้อง ข้างล่างเป็นหมูเนี่ยกับหน่อไม้ คนให้เข้ากันก่อน อืม เบิ่งไม้พี่น้อง เนี่ย น่ากินบ่แซ่บเวอร์ แซ่บคัก ลงมือแล้วเด้อ บ่เจ้าเด้อ เอื้อมาซิมแม่มกหน่อไม้เจ้าแซ่บบ่ ข้อยบ่รู้รสเจ้า เจ้าอยากได้รสใด เจ้ามาซิมเบิ่งเข้มอยู่บ่เอื้อย แต่หนูนี่ได้อยู่ แต่ว่าสิออก ออก ออก ออกไป เข้มอยู่เอ้ยเข้มอยู่ แต่ก็บ่เข้มหลาย กินกับข้าวก็พอดี ตำมะฮุ่งของมากอีกแล้วพี่น้อง ตำสมัครเพชรแห่ง สีสันมันก็สิเป็นแบบนี้ มาซีมเบิ่งโลด ไข่เจียวใส่ลูกชิ้นปลาอยู่เจ้ กินข้าวสวยพี่น้อง มะเขือ อยู่บ้านน้ำบ่ไหลก็เลยมาบ้านเอื้อยเพิ่นอืม น้ำบ่ไหลเป็นอาทิตย์ละ ว่าลูกน้อยๆเจ้าคือสิมาเริ่มแก่หรอมะเขือนี่ก็จัง มาแข้งตำบักหุ่ง บ่ได้ทอดกับหมูมากับ เข้มเลิก เออ แต่หนูหนูว่าพอดีอยู่กินกับข้าว แต่คน หนูน่ะพอดี จะจะย่านคนอื่นเขากินจางอะว่าสิว่าเข้ม
ของมันขายของมันถึงบอกว่าให้มันหนักเครื่อง สิไปกินคือบ่จืดแค่อย่างเดียวก็บ่ได้เด้ คืออีไอ้ ของไอ้จอยเอามาขายเข้มที่สิตายเจ้าของกินเข้ม
ซิมมึงไหมแซ่บ
เจ้าของกินเข้มแหละลูกค้าเขาบ่ได้กินเข้มน้ำเจ้า
เออนั่นนั่นกับพี่ลึกพอดอก
เข้มอันนั้นปลาแดดเดียวมันดันปานปลาเข้ม โอดพาย ใช่
มาทางถึงเพื่อน กล้องอยู่นี่
เข้มในใส่
ก็ยังว่าบ่เข้มหนูน่ะ
กินเบิดหันละไปเลี้ยงน้อง
เอ้
ป้าดอย่าเอากูออกกล้องแล้วกูบ่งาม
คำเดียว
ป้าดอันนี้กูละเลยลืมอืมบ่อุ่นนี่กูเลยตุกติก
อ้าวเจ้าเองบ้าง
อีติกอันตำบักหุ่งคือขาวเจนแหลนมื้อนี่
หมักเพชร
มันขาดอีหยัง
บอหมักเพชรมันเป็นแบบนี้
โอ้ยมึงนี่
แต่เพชรได้เอ้ย
อันนี้หมักพริกให้ได้เนี่ยถุงนี่น่ะ
ก็นั่นละ แซ่บกินกับไข่เจียว แซ่บ
เขาบอกอาจารย์หน่อยไม่เหลือตำบักหุ่งเขาเสียแล้วเนี่ย
บ่สม บ่ มื้อนั้นจะเทถิ่มของข่อยบ่
เออใจสู่ไว้ก็เป็นกิน เข้ม
อืม
อันนี้นะเข้มของแท้ มึงเอาใหม่ดิกินมือหล่นนอกเพนพ่อแม่พี่น้องเลยข่อย
อืม เห็นหน้าอยู่เสียวเดียว หน้าไหมค่ะหน้าบ่ล้าง
ขาดเนี่ยวะ
หนูว่าเขาอยู่ ขันหน่อย
บ่บ่เข้มข้นคือมื้อนั้นติ
หน่อไม้มันอันชิ้นใหญ่
บ่แม่น บ่เกี่ยวกับหน่อไม้
พี่น้องกินข้าว กินข้าวจ้ะพี่น้อง
หมูไปใส่เบิดวะ
มันแบบชิ้นเดียวจะใช้ชิ้นเดียวจะเอาออก
โยจะบอกว่าบ่กิน มันยังหอนอยู่มันหูก็
อืม หาก็เอาออก มักตำมะฮงเพีย กินเท่าใดก็บ่เบื่อ
ได้พาข่อยกินข้าวเหนียวจนนอนข่อยไปเฮ็ดเวียกบ่ได้ นอกข่อยก็หลับ โอ้ยมันคือร้อนแท้วะ
เออนะ มีพัดลมก็บ่เปิด
อืม อันนี้ของแท้เข้ม ปลาแดกใหม่น่ะมันเข้มมันบ่มันนัวบ่แซ่บ
มันต้องร่วมกันกับปลาแดกอันนั้น นางฟ้า สองอย่างร่วมกัน
เบ้ยเอื้อยตำมื้อน่ะก็แซ่บอัน ไม้อันเดียวก็แซ่บ
เออจะซอยหน่อไม้ใหญ่มื้อเนี่ย
บ่
อืมมันมันบ่เข้าเครื่องมันก็ดูดีอยู่
ข้อยย้านเขาบ่เห็นตอนหน่อไม้หั้นนะ
อือ ซอยมื้อนั้นน่ะแซ่บ
ว่า
เออ ซอยแบบแลบ กินไปโลด
ย้านเขาบ่เห็นตอนหน่อไม้
เผ็ดพี่น้อง
ปัจจุบันมีแต่หมูกับหมักพริก มันยังบ่ได้เข้าเนื้อเข้าเครื่องเลยติ
อืม
มันร้อนอยู่มันก็บ่รู้รส มาให้ซิมตอนหิวอิหยังก็แซ่บเบิดจังว่าบ่หิวเขาว่าบ่แซ่บนะคะ ป๊าลิ้นซะมายาวแท้บัด ขับลบกล้องเขาบ่อยากเข้ากล้อง
เป็นแม่อีหนัก ยับไปเตะ มันจะมึง เข้าไปแล้วล่ะคง
ข่อยยังบ่อยากโซ่โต
พุ่นน่ะ ผู้งามน่ะ
งามหลาย เอาก็บ่ม่วนคนกับผู้ขี้ฮ้าย
ได้ยินแต่เสียงแวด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 
อืม ฮ้ายบ่มีไผเปรียบ
<coughs> กินข้าวแล้วไปตั้งไปตองพี่น้อง กินข้าวแล้วคอยแทนที่คอยสิได้รับได้นอนบ่
บ่จะมา
ใส่คอยไปตัดใบตองพี่น้องเอ้ย
จะมาสักมาเจ้าจงมาเฮ็ดเวียกเจ้าบ่บ่ให้เจ้ามานอน
อืม
โอ้ยตำบักหุ่งบ่มีสีมีสันเลยนางเอ้ยมื้อนี้
มักเล่นเจ้าคุณ มันแดง
บ่ไปเก็บของเขาเขาเสียไว้เฮ็ดพันธุ์เขาอุตส่าห์ดูแลมันถนอมบ่เอาเก็บมากินบ่เห็นบ่
เมื่อกี้คอยเห็นคอยไปสิไปลักแล้วเมื่อกี้คอยออกไปแล้วคอยตำแล้วแล้วไง
เอาจนเกลี้ยงต้น
เกี่ยงรถ
แซ่บบ่นางนี่
อืม อ้ายเขาคือใส่สีเขียวคักแต่ทรง
บังคับให้ใส่ได้
<laughs>
มันมีกระเป๋าโทรศัพท์มันก็
บอกว่าคือฟัน
สองเครื่อง แซ่บแล้วติเอ้ยมันเพราะมัน
มันน้ำหอนอยู่
ไม่
เขาก็ฮ้อน
ไม่ความมึงมึงกูเห็นหน่อไม้ใหญ่โพด
ก็ใหญ่ยังวะ อากาศก็ฮ้อน
กินแม่ซะอมน่ะให้ใส่แล้วก็บ่กิน
ว่ะกินก็กินนะ
ว่าจะเอาผักมาแก้ม
พักยังอีก
เด้ผักผักข่อย มื้อเรากินกับไอแอน แกะผัดผักแก้มเบียร์
อืม
มันมีกับแก้ม ตำบักหุ่งกับผัดผักอันนี้แหละ
ให้ไปละ
อืม เบิด จะผัดกะเพราเข้ากันอยู่บ่
อันนั้นติดกับแกมจ้ะ
เออ เออมันเพิ่งกินข้าวมากนะ
หมูย่อเมื่อละเตะ
อะไรก็หมดอีนางเหลือแต่ลูกชิ้น
อายเขามาเสือบ่ได้
คงหรือไม่เธอไลฟ์เต้า เป็นไลฟ์สดนะ พูดรอข่อย
บ่เห็นดอกอ้าย อยู่ห้องสิ
อย่าเถียง
อืม หนูใช้ปลาแดกสองรอบ
กินให้เป็นป่าอยู่ มือนะกระสุ่มมือนี่โอ้ยบ่มีความแสบให้จักมือเลย อย่าตามเด้อเทือหนานะ
น่ะ ไปอะมาไล่หมูตำ
ตามยำได้สิได้มาคุงเลย กินแม่
ตำแล้วก็ให้
กินแม่มะเขือเทศนะใส่ไม่ยังกระโดกกระเดียด
ลูกหนึ่งใส่มันเบิด
มีความแสบเลย
พี่น้องอาการห่อนเขาบ่ไหวแล้ว
เขาคิดว่ามันเป็นบ่อเสือแค่นั้น
<laughs> อบผิว เราจะไปเอาไปตองอยู่ ห่อน คอยแน่นแล้วเอ้ย แน่นข้าวเหนียว
กินกับเขาบ่ได้ให้กินข้าว
สี่ปั้นหาปั้นละข้าวเหนียว
ให้กินกับ สามปั่นเลย
ขี้ทีกระดอกกระเดียหมูใส่สิ้นเดียวไอ้แงะหนึ่ง
โยหาว่าบ่มักหมู
ใส่แล้วก็ยังขีบออกอยู่
ไม่ทราบมันได้ขีบมากินทำไม
<laughs> ยังบ่สุก
กูหูเลยว่ามันมันขาดยัง
อ่ะ
มันขาด
บ่เป็นหยังอายเดี๋ยวคอยไปเอาออก
มันขาดแป้งนัว
ไปตัดออกให้
ไอ้เจ๊ มันขาดแป้งนัว
อืมเอาใส่รถลอรี่มาโลด
อีกอันซองหนึ่ง ยังเข่าคือบ่ค่อยสุกวะ
อันนี้ข้าวอันนั้นได้เนี่ย
ติ
ข้าวเย็นได้เนี่ยเจ้าเป็นคนหนึ่ง
เขา
ลูกอีสานหนึ่งข้าวบ่สุกพี่น้อง
มีแต่แม่หนึ่งให้กิน
ลูกสาวคุณ ลูกสาวเทวดา
ตื่นขึ้นมาแม่ใส่กระติบให้เรียบร้อย แต่งเขาให้ไปโรงเรียน
แม่นี่ชื่อเจ้า
ก็ตื่นอยู่แต่เด็ก
คอยนี่บ่ได้นึ่งข้าวบ่บ่บ่นึ่งข้าวบ่ได้กินข้าวไปโรงเรียนท่านบ่ลุกนึ่งข้าวเอง
ไปโฮสพัก
โฮดพักอะโฮด